มาเก็บผักชีล้อมจ้ะพี่น้องผุนกำลังขึ้นต้นอ่อนๆนะจ้ะ สิมาเก็บนี่จ้า เอาต้นอ่อนๆไว้ถ้าไปใส่อ่อมใส่หยังเนาะค่ะนี่ มันกำลังขึ้นค่ะปีที่แล้วก็มาเก็บนี่แหละค่ะ ใกล้บ้านแต่อยู่เทิงเขาค่ะ ถึงโน้น <laughs> พุ่นลงไปนู่น เป็นหนทางจักรยานเนาะค่ะพุ่น มากับเจเดนเหมือนเดิมก้มเก็บแล้วพุ่นเพิ่นก็ได้เอาสวัสดีครับป้าๆลุงๆก่อน
สวัสดีครับ
ไหนดูสิเอาสวัสดีครับไหม
สวัสดีครับ
เก็บเอาตัวอ่อนๆนี่ค่ะลักษณะผักชีล้อมเนาะค่ะ ใส่ออมแสบเด้อจ้ะใส่ออมไก่แสบเก็บเอาต้นอ่อนๆจังซี่เนาะจ้ะนี่ กำลังขึ้นค่ะ หมองเก่าเคยมาเก็บอยู่แล้วเอาไกลๆทางเนี่ยเนาะจ้ะ เนินเขา เป็นเนินขึ้นไปเนาะค่ะ แมนไปเบิดนี่ป่าผักชีล้อมนี่ผุนกำลังขึ้นผุนเนาะ กำลังขึ้นมื้อนี้ก็แดดดีคือเก่าค่ะ แดดออก นี่ใบเส้นนี้กำลังแสบนี่ ผักชีล้อมฝรั่ง ลูกเก็บเอาใบอ่อนๆนะลูกนะ อันนี้ก็เป็นผักแซ่บที่ข่อยมักกินคือกันจ้ะพี่น้องนี่ ผักชีล้อมเนาะค่ะเวลาใส่อ่อมไก่นี่หอมไข่ๆ ผักชีล้อมบ้านเฮาล่ะจ้า เลือกเอาใบต้นอ่อนๆเลย ต้นอ่อนๆกำลังขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยมันยาวนี่ก็ ไม่เก็บได้อีกจ้ะมันยาวมันก็สิมียอดอ่อนแซมคือกันค่ะพี่น้อง แซมคือกันค่ะ ต้นอ่อนเด้อเจเดนเด้อ ไหนดูสิลูกเก็บอ่ะ เก็บเป็นน่ะไหนดูสิ เช้ามา เก็บเอาต้นอ่อนๆอย่างนี้เลยลูก ระวังตก <laughs> ระวังกิ่งลงโน้นเด้อ โอ้นี่ เอาเก็บ อ่อนๆจะแดดส่อง กินก็สิคล้ายๆคือว่าล่ะผักชีล้อม มันกำลังขึ้น อันนี้ก็ใบบัวบกนี่ แต่บ่เก็บเอาเนาะจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวผักชีล้อม ผักที่มักกินอีกผักหนึ่งครับ หลายก็เก็บเลยลูก เก็บช่วยกัน ใบแก่แล้วบ่แซ่บพี่น้อง เก็บเอาอ่อนๆ สิล่ะจ้ะ มันกำลังขึ้น แม่นไปเบิดพุ่นลงพุ่น ผักอันใบบัวบกนี่ บัวบกฝรั่งนี่ก็ผสมผสานกันไปจ้ะ ผักป่าในต่างแดน ผักป่าตามฤดูกาล ผักป่าที่กินได้อยู่ต่างแดน ที่คนไทยในต่างแดนเขาเก็บกินกันนะคะ คือว่าแหละจ้ะพี่น้อง ผักอันไหนที่เขากินแล้ว ลองกินแล้วมักกิน เขาก็เก็บผักอันนั้นเนาะจ้ะ บ่แม่นว่าเป็นผักนี่ก็สิแซ่บซุอย่างก็บ่แม่นเด้ ว่าเป็นผักนี่แซ่บทุกผักก็บ่แม่น เห็นว่าเป็นผักก็ได้ นี่นี่เป็นอ่อนอยู่นี่ เจ้าก็บ่เก็บ เก็บเอาแบบใบสีประมาณนี้เนาะจ้ะ อ่อนๆ นี่ ประมาณนี้ เพราะมันกำลังขึ้น มันสิอ่อน ใส่อ่อมไก่ เป็นยังไงลูก เริ่มเยอะได้อีกหน่อยมันผุดขึ้นนี่ แดดมานี่ แดดมาก็ผุดขึ้นอีก ไหนคนน้อยได้อะไร เออ เก็บสวยนี่ มีอีกไหม
ไปลง
เอาไปสักกำก็พอเหรองวดเนี้ย เดี๋ยว เออ เยอะก็เก็บเอา ยังไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่ เก็บเอาป่าเลิกๆ ของไก่หมาเนาะค่ะ ลางคนฝรั่งเพิ่นเอาหมาข้างทางนี่ เพิ่นเอาอันจูงหมาจูงหยังออกมาย่างเยี่ยวย่างหยังสิ เก็บเอานำป่าเลิกๆ ป่าเลิกๆ ห่างไกลจากทาง ตรงไหน ไหน หลายก็เก็บเอา แดดส่อง นี่มันกำลังผุดขึ้นนี่ นี่ มันอ่อนนี่ คนไทยในต่างแดน ผักอะไรกินได้ ตั้งชื่อให้หมด <laughs> แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็เก็บคือกันเด้อค่ะ บ่แม่นแต่คนไทย เพราะว่าเป็นสมุนไพรเพิ่นเนาะค่ะ คนที่เพิ่นนั่นเก็บผักป่าคือกันน่ะ ฝรั่งน่ะ เพิ่นเก็บแบบว่าเพิ่นเอาไปใส่ เฮ็ดเป็นชา เฮ็ดเป็นนั่นน่ะ สลัดจังซี่แหมจ้า ผักอันใดที่เพิ่นเขาเจ้าเก็บกินน่ะ ฝรั่งน่ะ แต่ผักอันนี้ก็มีคือกันนี่ ที่ฝรั่งเก็บ แต่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นสลัด สลัดผักหรือว่าไปเฮ็ดอันสไตล์เมนูฝรั่งล่ะค่ะ แต่ว่าคนไทยเฮาก็ส่วนมากอะเฮ็ดสไตล์อาหารไทย อาหารอีสานเนาะค่ะ เก็บไป ยามอยากก็มาเก็บอีก ช่วงนี้ผักป่าออกหลาย เก็บไปแต่พอได้ใส่กินเนี่ยให้มันขึ้นอีก ขึ้นมาอีก เฮาก็จะค่อยมาเก็บเอา มันบ่ไกลปานใดนะค่ะ พอยัง เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวค่อยสิไปซื้อแนวมาอ่อมใส่ นี่ พี่น้อง เออ ไคแน่ฟังทางนี้แดดบ่ส่องแล้วบัดนี้ นี่กำลังขึ้นนี่สวยๆ เลยนี่ เนาะ ขึ้นแซมก็ใบบัวบก ใบบัวบกก็หลายหลาย ไหนดูสิ
Ayam. Bibi.
เอาไปเล่น
Das sind Schnecke, Baby. Mama จะเอากลับบ้าน
เออ เอากลับบ้านก็เอา อ่อน ต้นอ่อนจ้ะ อันนี้ใบอ่อนมันนะจ๊ะ ใบแก่มันก็อันนี้ก็บ่ทันแก่ปานใดก็ได้คือกัน เป็นเนินค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดเข้ามากดไลค์กดติดตามเราเด้อค่ะ กินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิเฮาสิพาไปเก็บผักหยังแล้วค่ะ
กด แชร์ กดแชร์กดไลค์นะครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
อุ้ยนี่กำลังอ่อนๆกำลังขึ้นเลยจ้ะ ฟังนี่ให้งามบัดนี้เจเด่น ตะกร้ามาเอาตะกร้ามา มาตะกร้ามา กำลังงามกำลังเหลี่ยมเลยจ้ะนี่ เอาขึ้นมาฟังนี่มิแต่อันนี้ อ่อนๆเลยเจได้เอาตะกร้ามาลูก นี่พี่น้องกำลังงามเลยจ้ะเบิ้ง เหลี่ยมยบยบ อ่อนซ้อนเด้ เพีย อันนี้ใบแก่มันนะจ้ะนี่ เห็นอยู่ไสก็เก็บนี่ค่ะพี่น้อง ท่านพี่น้องท่านใดเมื่อท่านร้องร้องมึงเด้อจ้ะ เอาใส่ออมใส่ กินสดก็แล้วแต่ชอบ กินกับลาบกับก้อย ปีก่อนนั่นเขาเอาไปใส่ออมไก่เนาะ แซ่บแซ่บอ่อนอัวรั่ว อ่อนๆแต่ว่า ปีก่อนเราก็จะไม่เก็บต้นยาวกว่านี้ ปีนี้มาเก็บไว้เนี่ย เอาอ่อนๆ เพียเจเด่นเอ้ยงามเหลี่ยมยบๆแล้วเบ้อ นี่ พุ่น งามคักเหลี่ยมยบๆ พุ่นขึ้นไปพุ่นเป็นพืชได้จ้ะเนี่ย นี่ อ่อนๆกำลังขึ้น พีทางพี่ตัวนี้ไง
มาม่า
ฮะ
มาเห็น
เห็นอะไร หน้าเห็ดก็ได้เก็บเห็ดด้วยเจเด่น
มีของเห็ด
หน้าผักก็ได้เก็บผัก
เห็น เห็ด มีเห็ดอีกแล้ว โอเค ich kann
หน้าผักก็ได้เก็บผัก
Mama, guck, wie viele Schnecken ich habe.
เออไตร
Vier.
ฮะ
Ich nehme die nach Hause, wenn ich Familie habe. Die muss ich noch rausnehmen.
อ่อนๆเลยจ้ะนี่ โอ้ย แฮงเก็บแฮงม่วนไปหนาพี่น้องเอ้ย เก็บผักนี่ <laughs> แฮงเก็บแฮงม่วนไปหนา เอานี่ก่อน อ่อนๆ อ่อนๆ เดี๋ยวจะมาเก็บอีก คืออยากเมนูใดเนาะ จะค่อยมาเก็บอีก ได้ทุกเมื่อ เพราะว่ากำลังขึ้น จ้ะ กะต่าหมานคือเก่าค่ะ นี่ผักชีล้อมเฮาอ่อนๆ งามๆ เลยเนาะจ้ะ โอ้ย ใส่อ่อมไก่เนาะนี่ อ่อมไก่ อ่อมหมู อ่อมเนื้อก็ว่ากันไป หอมๆ เลย อ่อนๆ กำลังงาม ใส่กะต่าแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็เก็บผักชีล้อมจ้า พี่น้อง นี่ใบงามๆ เหลี่ยมๆ เลยค่ะ งามๆ เหลี่ยมๆ ถืกแดด เหลี่ยมยบๆ นี่ เดี๋ยวจังยังอยากกินจะค่อยออกหาเก็บอีกเนาะพี่น้อง มันหลายค่ะ อยู่หม่องใดก็มี